สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ 23 ธันวาคม 64 นะครับ มาวิแคะกันก่อนเปิดตลาดนะ โดย เรามาเริ่มต้นกันที่เซตนะ เซตเป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 1,620 ถึง 1,630 นะ ก็ รอดูตรงนี้นะ อย่าให้หลุด 1,620 นะ หุ้นตัวแรกที่เราจะมาดูกันก็ KCE เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 86 บาท 50 สตางค์ถึง 94 บาท 75 สตางค์ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 86 บาท 50 สตางค์นะ แนวต้านก็นั่นแหละ 94.75 J-Mart ตัวนี้น่าสนใจนะ ตัวนี้ทะลุมาละ ทะลุมาละนะ ก็ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 48 บาทนะ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 65.25 นะครับ ตัวถัดไป Triple I ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ทะลุเหมือนกันนะ ขอให้ทะลุจริงเถอะนะ คนที่มีของตอนนี้ก็วาง stop loss ไว้ที่ 12 บาท 60 แนวต้านถัดไป 18 บาท 20 ตัวถัดไป AOT นะครับ AOT ก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ คนที่ มีของก็นั่นแหละ 58 บาท 50 สตางค์ ถ้าหลุดก็ รอดูแถว 55 บาท 50 สตางค์เนาะ นะครับ ส่วนคนที่เทรด Single Stock Future ได้ก็อย่างที่บอกก็ short ได้นะ ตัวถัดไปครับ TKS ตัวนี้โอ้โหสองเขียวสวยงามมาก สองเขียวสวยงามมากนะ ตอนนี้คนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่ 15 บาท 30 นะ แนวต้านอยู่ที่ 18 บาท 50 ตัวนี้ <coughs> อาจจะเป็นบั้งไฟก็ได้นะ ตัวนี้นะ โอเค ตัวถัดไป K-Bank เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ 136 บาทถึง 143 บาทนะ ถ้าหลุด 136 บาทก็พิจารณาขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเทรดเขานะ ตัวถัดไป CPO แนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่ 56 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน 61 นะ สำหรับ เราก็รอนะ รอแถวแนวรับนะครับ 56 บาท 50 สตางค์ 53 บาท 50 สตางค์ แนวนี้เป็นแนวที่ขอต่อราคาหน่อยนะ ตัวถัดไป EA นะ EA ก็ตอนนี้ หลุดซาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ มีสัญญาณการขายนะ ค่าใครใช้ซานะ หรือว่าถ้ายังไม่อยากขายก็ วาง stop loss ไว้ที่ 90 บาท 75 สตางค์นะ ถ้าหลุด 90 บาท 75 สตางค์ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะครับ EA เนาะสำหรับคนที่ซื้อมาตั้งแต่ 60 บาท 64 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวถัดไป BRI นะ ตัวนี้เข้ามาได้ 2 วันต้องดู time frame 30 นาทีนะ ตอนนี้ก็มีแนวรับอยู่ที่ 11 บาท 60 แนวต้าน 12 บาท 80 นะ ถ้าหลุด 11 บาท 60 แนวรับถัดไปก็ 10 บาท 90 นะ ลึกพอสมควรนะ ระมัดระวังด้วย ตัวสุดท้ายครับ GPSC ตัวนี้สวยนะ สวยนะครับ ก็คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 79 บาท 25 สตางค์แนวต้านก็ 84.25 นะ ระวังนะ คนที่ซื้อมาตั้งแต่ 73 74 นะ แนวต้านอยู่ที่ 84.25 นะครับสำหรับตัว GPSC แต่ว่าถ้าสามารถผ่านได้ก็แนวต้านถัดไปก็ 88 นะ โอเค ครบถ้วนนะครับ 10 อันดับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้การบ้านหุ้นนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่หน้าเพจ YouTube ได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ค่า คอม แบบ VIP นะเทรดก็ค่าคอมก็ 0.08 นะ นะครับ 0.08 นะ ก็ถ้าสนใจก็กรอกข้อมูลที่ ลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ